สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางก็จะมาเล่น map map อะไรดีนะ Map ไหนน่าเล่นนะ map เป็น map speed draw มันได้แล้วกันนะคนดูเยอะดีแล้วคนดูที่ดู speed draw อ่ะฝากไปตามเพื่อนที่ชอบแบบเล่นแบบ speed draw มากดติดตามด้วยนะครับหรือไม่ก็มาดูมากดไลค์อะไรเงี้ย เราจะเล่นไป3 นาทีนะครับมันจะได้ท้าทาย เฮลิคอปเตอร์ทางว่าทัน คนไม่รู้ถึงจินตนาการของทางซะแล้ว จินตนาการอะไรวะ ฟิวฟิว เดิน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 ท่านเฉยป่ะโอเคเราจะเล่นอีกตาหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเอ้ยสวยเอาไป3แล้วกันเอาไป2แล้วกันเพราะว่าถ้าไม่ได้แบ่งถ้าแบ่งมันไม่ได้แบ่ง layer ถ้าแบ่ง layer จะให้3เลย นี่ของทางถัง นี่เฮลิคอปเตอร์มันก็ใหญ่จริงนะแต่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ และเฮลิคอปเตอร์มันมีจึกจักจึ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 กฟึบฟึบสงสัยออกแบบมาไม่ตรง เอามี2คน ถ้าทางทางโหวตให้มันสูงทางทางก็อาจจะเสมอกับมันและทางทางก็อาจจะได้เป็นที่หนึ่งแต่ไม่เป็นไรหรอกเราโหวตตามคะแนนจริงเพราะทางทางเป็นคนยุติธรรม แล้วก็อื่นเราไปไหน <coughs> โอเคทุกคนในเซิร์ฟนี้โหวตให้ทางถังมีคนหนึ่งโหวตให้ทางถัง2มีคนแล้วที่เหลือโหวตให้ทางถัง1ผิดหวังว่ะ เราไปทุกโหวตให้หลังน้อยด้วย บานาน่าอุ๋งอุ๋งอุ๋งกระโดดน้ำแหละ เกิดใหม่เว้ย ในเกมนะบานาน่าอุ๋ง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  บานาน่าอุ๋ง สัตว์จินตนาการ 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 สัตว์จินตนาการเอ้ยว่าอะไรดีวะ โอเคนึกออกแล้ว ตึงดึงตึงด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 ึง โอเค อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะเราถังใช้สมาธิในการวาด ชิบชิบโอเค งั้นก็วาด โอเค มีรอยแผลเป็น ลงสีลงสีลงสี ไอถังทำไมเองไม่ลงสี สีพื้นสีพื้นสีพื้น ไอถัง ไอถัง เองไม่น่าเลือก3 นาทีเลยไอถัง ไอถัง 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 เองทำบ้าอะไรเนี่ย ต้องบาดสีชมพูต้องบาดสีชมพูจบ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  เพราะว่า สัตว์อะไรวะ เขาบอกให้ว่าสัตว์ตามจินตนาการเอาไปหนึ่ง มันหนูด้วย มันหนูผสมช้างแต่เขาเขียนว่าแค่ช้างไม่ได้ผสมหนู แมงมุม มันผสมยังไงอ่ะโอ้มาไปตรงโจทย์เลยไปหนึ่ง โอ้โหสัตว์จินตนาการ ท่านผู้ชมเป็นพยานด้วยว่ามันคือสัตว์จินตนาการ เอาไปหนึ่งมันเขียนอะไรกันวะเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษมันแปลไม่รู้เรื่องวะหรือว่าภาษาไทยมันแปลไม่รู้เรื่องวะ Google Translate มันแปลไม่รู้จักหรือไงฮะ ตัดรั่วเลยนี่สวยที่สุดแล้วสัตว์กลายพันธุ์ สัตว์ตามจินตนาการ โคตรตึง ตึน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 ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่ เอ้ยทำไมมันวาดอะไรกันนะ หรือมันบอกว่าสัตว์เฉยๆมันได้9 9 9 9 9 9เนี่ย Roblox มันได้เท่ากันหมดแล้วทำไมมัน แฟนตาซี วาดรูปแฟนตาซีแบบจินตนาการอะ อะไรวะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าเพิ่งทำไม Roblox มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็วาดรูปตามจินตนาการแล้วนะแบบแฟนตาซีแฟนตาซีแต่ Roblox มันกลับไม่ให้โดยที่คะแนนเท่ากันหมดที่จริงฉันควรจะได้ที่2ไม่ก็ที่1สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับเราทางนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายวู้ฮู้บานาน่าอุ๋งอุ๋งอุ๋ง